สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกลบคูณหารระคนนะคะเราจะหาผลลัพธ์กันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยข้อสามหาผลลัพธ์ ข้อหนึ่งวงเล็บเปิดสิบห้าลบห้าวงเล็บปิดคูณสองเห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะเป็นการลบเลขทำการลบหลักหน่วยค่ะห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ ทำการลบหลักสิบ หนึ่งไม่มีตัวลบนะคะยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ นะคะในวงเล็บลบกันแล้วได้สิบต้องนำมาคูณกับสองนะคะ ทำการคูณเลขเลยค่ะท่องสูตรคูณสิบเลยค่ะสิบคูณหนึ่งเป็นสิบ สิบคูณสองเป็น ยี่สิบ มาดูข้อสองนะคะวงเล็บเปิดเจ็ดคูณเก้าวงเล็บปิดลบสิบห้าเห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะเป็นการคูณเลข ท่องสูตรคูณเก้าเลยค่ะเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสาม ในวงเล็บคูณกันแล้วได้หกสิบสามแล้วต้องนำมาลบกับสิบห้าทำการลบหลักหน่วยค่ะสามลบห้าไม่ได้นะคะมีอยู่สามขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสามขอยืมมาจากเลขหกค่ะหกให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ ห้าทำการลบหลักหน่วยค่ะสิบสามลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงสิบสาม ห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเหลือ แปด ทำการลบหลักสิบค่ะห้าลบหนึ่ง หนึ่งแล้วนับให้ถึงห้าค่ะหนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้าเหลืออีก สี่ได้สี่สิบแปด มาดูข้อสามนะคะ วงเล็บเปิด สิบแปด ลบสาม วงเล็บปิด หารห้า เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ เป็นการลบนะคะ ทำการลบหลักหน่วย แปด ลบด้วยสาม สาม แล้วนับให้ถึงแปด สาม แล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือ ห้า ทำการลบหลักสิบค่ะ หนึ่ง ไม่มีตัวลบนะคะ ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบได้ สิบห้า นะคะ ต่อไปก็ต้องนำมาหารด้วยห้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าห้าคูณอะไรได้สิบห้า ท่องสูตรคูณห้าเลยค่ะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า นะคะ ดังนั้น สิบห้า หารห้า เท่ากับ สาม มาดูข้อสี่ค่ะ วงเล็บเปิด สิบแปด หารสาม วงเล็บปิด ลบห้า เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าสามคูณอะไรจะได้สิบแปด โดยการท่องสูตรคูณสามค่ะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด นะคะ ดังนั้นหารกันแล้วได้ หก ในวงเล็บหารกันแล้วได้หก ต้องนำมาลบด้วยห้านะคะ หกลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงหกค่ะ ห้าแล้ว หก เหลือ หนึ่ง มาดูข้อสี่นะคะ โจทย์ให้หาผลลัพธ์ ข้อหนึ่ง วงเล็บเปิด สิบแปด ลบสี่ วงเล็บปิด หารสอง เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ เป็นการลบเลขนะคะ ทำการลบหลักหน่วย แปด ลบสี่ สี่แล้วนับให้ถึงแปด สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เหลือ สี่ ทำการลบหลักสิบค่ะ หนึ่ง ไม่มีตัวลบนะคะ ก็ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ในวงเล็บลบกันแล้วได้ สิบสี่ ต้องนำ สิบสี่ หารสอง เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าสอง คูณอะไรจะได้ สิบสี่ โดยการท่องสูตรคูณสองนะคะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบส ง สองคูณเจ็ด เป็นสิบสี่นะคะ ดังนั้นสิบสี่หารสองเท่ากับ เจ็ด มาดูข้อสองค่ะ สิบแปด ลบวงเล็บเปิด สิบ หารสอง วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าสอง คูณอะไรจะได้สิบ โดยการท่องสูตรคูณสองค่ะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ ดังนั้นในวงเล็บหารกันแล้วได้ ห้านะคะ เพราะว่าสองคูณห้าเป็นสิบ เสร็จแล้วต้องนำสิบแปดมาลบห้าค่ะ ทำการลบหลักหน่วย แปดลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงแปดค่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เหลือ สามนะคะ ต่อไปทำการลบหลักสิบค่ะ หนึ่งไม่มีตัวลบนะคะ ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบได้ สิบสาม มาดูข้อสามนะคะ วงเล็บเปิด เก้า ลบหก วงเล็บปิด คูณสี่ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ เป็นการลบเลข เก้า ลบหก หก แล้วนับให้ถึงเก้า หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า เหลือ สามนะคะ ในวงเล็บลบกันแล้วได้สาม ต้องนำสามมาคูณสี่ค่ะ ท่องสูตรคูณสี่เลยค่ะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็น สิบสอง มาดูข้อสี่ค่ะ เก้า ลบวงเล็บเปิด หก หารสาม วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ เป็นการหาร เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าสาม คูณกับอะไรจะได้หก โดยการท่องสูตรคูณสามค่ะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก ดังนั้นในวงเล็บหารกันแล้วได้ สองนะคะ สามคูณสองเป็นหก ต่อไปต้องนำเก้าลบสองค่ะ สองแล้วนับให้ถึงเก้า สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลืออีก เจ็ด มาดูข้อห้าค่ะ วงเล็บเปิด สี่คูณสาม วงเล็บปิด ลบแปด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ เป็นการคูณ ท่องสูตรคูณสามเลยค่ะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง ในวงเล็บคูณกันแล้วได้สิบสองนะคะ มาลบแปด ทำการลบเลขค่ะ แปดแล้วนับให้ถึงสิบสอง แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลืออีก สี่ ข้อหก วงเล็บเปิด สี่คูณสาม วงเล็บปิด หารหก เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ สี่คูณสาม ท่องสูตรคูณสามเลยค่ะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง ในวงเล็บคูณกันแล้วได้สิบสอง ต้องนำมาหารด้วยหกนะคะ เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าหก คูณอะไรจะได้สิบสอง โดยการท่องสูตรคูณหกค่ะ หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง ดังนั้นก็จะได้สองนะคะ หกคูณสองเป็นสิบสอง ข้อหกตอบสอง ข้อเจ็ด วงเล็บเปิด สิบสอง หารหก วงเล็บปิด บวกสี่ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อน เป็นการหารนะคะ เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่าหก คูณอะไรจะได้สิบสอง โดยการท่องสูตรคูณหก หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง ในวงเล็บหารกันแล้วได้ สองนะคะ ต้องนำสองมาบวกกับสี่ค่ะ สองกับสี่อะไรมากกว่ากัน สี่นะคะ สี่ไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกัน สี่แล้ว ห้า หก บวกกันแล้วได้ หก ข้อแปด สิบสอง หารวงเล็บเปิด สาม บวก สาม วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ ทำการบวกเลข สาม บวก สาม สามไว้ในใจ สามกลางมา นับรวมกัน สาม แล้ว สี่ ห้า หก สาม บวก สาม ได้ หก ต่อไป สิบสองหารหก เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่าหกคูณอะไรจะได้สิบสองโดยการท่องสูตรคูณหกค่ะ หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นสิบสองหารหกเท่ากับสอง นะคะหก คูณสองเป็นสิบสองข้อแปดตอบสอง ข้อเก้าวงเล็บเปิดสิบห้าหารสามวงเล็บปิดลบสองเห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะเป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่าสาม คูณอะไรจะได้สิบห้าโดยการท่องสูตรคูณสาม สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้าในวงเล็บหารกันแล้วได้ ห้า นำห้าลบสองค่ะ สองแล้วนับให้ถึงห้า สองแล้ว สาม สี่ ห้า เหลืออีก สาม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสิบวงเล็บเปิดหกบวกสามวงเล็บปิดคูณสี่เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะหกบวกสาม หกไว้ในใจสามกาวมานับรวมกันหกแล้ว เจ็ด แปด เก้าในวงเล็บบวกกันแล้วได้เก้านำเก้าคูณสี่ค่ะท่องสูตรคูณสี่ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง สี่คูณเก้าเป็น สามสิบหก เป็นยังไงบ้างคะ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ